เอาเลยเอาเลยเอาเลย
คนนอน สู้แต่กันกัน
กินกันเลย ภาพนี้ มาแล้วมาแล้ว
เขาก็คุย คุยเขาเลยแบบว่ากันกัน
ลุงดิลุงพูดอะไรไหมลุงพูดว่าไงบ้าง
ผมผมพูดว่า โอ้มันมันมันไม่มีอะไรจะจะเสียแล้วอีกแล้ว ไอ้ที่แค่ห้าไร่เนี่ยมันก็ยกให้กูไม่ได้ เนี่ยกูให้มึงมานี่ทั้งบ้านทั้งกูดังทั้งไร่ของว่าไอ้เนี่ย
กี่นาทีครับลุงประมาณ
ผมจำไม่ได้เพราะว่าผมมันโมโหจัดเลย ผมจำไม่ได้หรอก
แล้วลุงไม่คิดเหรอบีบไปนานๆแล้วเขาก็เสร็จ
ไม่รู้ผมตอนนั้นผมก็บันดาลโทสะว่างั้นเถอะ
โอเค
โอเค
เอาขึ้นรถ
หนึ่งหนึ่งตายจริง
เดียวไปเลยเนี่ย
เอาไอ้
ดาววิชายไปเลย
เอาดาวอินคาไปก่อน
ดาววิชา
เอ่อวางดาวไทยวาง
ลีนใช่ไหม อ๋อเนี่ยเม็ดดาวสีดำอย่างเงี้ยเหรอ
นี่กล้วยแล้วหยุดไม่ได้มันอร่อย
พูดแล้ว
อ๋อนี่นึกว่าแกทำขายทำไว้กินเอง
เนี่ยมันมีโปรตีน
โปรตีนจาก
อยู่ห่างบ้านเนี่ยไหมครับบ้านที่เกิดเหตุ
ที่อยู่หน้าโรงเรียน
แล้วเดี๋ยวผมจะนัดสอบปากคำ
ห้ามไปเยี่ยมมันเลย ตายในคุกรถ